สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยก็ได้เดินทางมายังบ้านของนาตาเนาะค่ะ เพื่อติดตามตัวเลขความฝันกับนาตาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ แต่ก่อนที่สิไปติดตามตัวเลขความฝันกับนาตา สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะเด้อค่ะ มื้อนี้ ก็ได้เว้ากับนาตาเนาะค่ะเนาะว่าถามไทยกันว่าฝันดีบ่นาตานาตาบอกว่าฝันแล้วว่าสั่นฝันดีว่าสั่นสาวหนิงก็บ่พลาดค่ะก็ได้ติดตามมาจนหอนเฮือนหอดซ่านเพิ่นเนาะค่ะเนาะเพื่อที่สิให้เพิ่นเว้าตัวเลขความฝันให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังค่ะค่ะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะค่ะเนาะก็ไปรับชมรับฟังความฝันกับนาตาพร้อมๆกันกับสาวหนิงเนาะค่ะเพิ่นก็ได้นั่งทายิ้มให้กับท่านผู้ชมทางบ้านแล้วค่ะ ไปค่ะ ไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะนาตาค่ะ
สวัสดีครับนาตาครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ทางทีมงานเนาะค่ะก็มาติดตามตัวเลขความฝันกับนาตาอีกรอบเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
นาตาเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีอีกแล้วค่ะ ค่ะ แต่ตัวเลขความฝันตัวนั้นสิเป็นตัวใดก็ไปรับชมรับฟังจากนาตาเลยค่ะ
ค่ะ
บอกสู่ท่านผู้ชมฟังเลยค่ะนาตา
ค่ะ เนาะความฝันน่ะตาเนาะ ฝันเมื่อคืนนี่แหละค่ะพี่น้อง
ค่ะ
นอนอยู่เนาะสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ นั่งสมาธิคราวหนึ่งก็ไปนอนเนาะค่ะพี่น้องนอน นอนก็หลับไปก็ฝันเนาะค่ะพี่น้อง
ค่ะ
ฝันว่า ไปจำศีลเนาะค่ะพี่น้องไปจำศีลถือศีลแปดอยู่วัด
ค่ะ
ในความฝันนั่นก็ว่าไปหลายมื้อเติบอยู่ค่ะ ประมาณเป็นอาทิตย์พุ่นละ
ค่ะ วัดไหนคะนาตา
เนาะค่ะ วัดที่นาตาเคยไปจำศีลเนาะค่ะอยู่อุดร
โอ้ วัดที่ในคลิปแรกบ่คะ
วัด แม่นวัดป่าสาสนุบลวรารามเนาะค่ะ
ค่ะ
อยู่อุดรเนาะค่ะ
ค่ะ
ก็คืออยู่ฝัน ก็ฝันว่าเจ้าของไปจำศีลนั่นล่ะบัดนี้มื้อสิมาเนาะค่ะกดว่าไปหลายมื้ออยู่บัดมื้อสิมา
ค่ะ
คุณยายเนาะค่ะ คุณยายเพิ่นก็เป็นแม่พระอาจารย์อยู่หั่นเนาะค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็คิดฮอดเพิ่นว่าโอ้ยคิดฮอดอันนางตาเว้ยเพิ่นว่าเนาะ
ค่ะ
เคยนอนนำกันเคยสวดมนต์นำกันเพิ่นว่า
ค่ะ
แม่ล่ะบ่อยากให้เมื่อแล้วว่าแม่คิดฮอดเพิ่นว่าเนาะ
ค่ะ
ก็เลยบอกกับยายว่าโอ้ยยายอันหนูก็อยากอยู่โดนๆอยู่ค่ะยายแต่ว่าด้วยหน้าที่การงานก็เลยว่า
ค่ะ
ด้วยภาระหน้าที่การงานลูกเต้าครอบครัว มันก็เลยอยู่โดนบ่ได้ก็เลยบอกเพิ่นแนวนี้เนาะ
ค่ะ
แต่จริงหนูก็อยากอยู่โดนอยู่ก็เลยว่า เออแม่นอยู่ดอกนางยายก็เลยว่าเฮามีลูกเฮามีผัวเฮาก็ต้องไปดูแลแล้วว่า
ค่ะ
บ่คือคนบ่มีลูกมีผัวใดเพิ่นว่า
ค่ะ
ก็เลยว่าก็เลยบอกยายว่าอันมื้ออื่นหนูสิกลับเด้อล่ะค่ะคุณยาย แล้วก็เลยว่าสิเมื่อจั่งใดล่ะนาง ก็เลยว่า อันเอื้อยจะมารับค่ะคุณยาย เอื้อยเพิ่นจะเอารถมารับเพิ่นมาธุระเพิ่นก็จะแวะมารับก็เลยว่าแนวนี้
ค่ะ ค่ะ
เออคันซั้นมื้ออื่นอีนางสิเมือบ่เพิ่นว่า
ค่ะ
คันซั้นยายก็สิเฮ็ดกับข้าวอั่นให้อีนางกินก่อนเด้อเพิ่นว่า
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นก็พากันเฮ็ดกับข้าวเด้ค่ะพี่น้องยามมื้อเช้ามาเนาะ
ค่ะเฮ็ดกับข้าวบ่คะ
แม่นกับพวกอั่นกับไอ้แม่ชีเนาะค่ะอยู่หั้นหลายหลายรูปอยู่เนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สี่ห้าหกรูปอยู่ค่ะเพิ่นก็ช่วยแล้วก็พวก อันพ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นไปจำศีลเนาะค่ะ
ค่ะ
กดว่าหลายคนอยู่เนาะค่ะเพิ่นก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำขึ้นศาลานะคะ
ค่ะ
ก็เลยได้ไปร่วมอัน รับประทานไปร่วมไปืจากหลังจากพระฉันแล้วเนาะค่ะก็มากินนำเพิ่นเนาะค่ะ
อ ม ค่ะ
บัดนี้ ก็ลาคุณยายเรียบร้อยเนาะค่ะ
ค่ะ
ก็มาบัดนี้รถไปรับมันรถป้าแลง เนาะค่ะรถป้าแลงรถเอื้อย
อ๋อ ค่ะ
ป้ายทะเบียนมันก็7589เนาะค่ะ
7589เนาะค่ะ
แม่นค่ะ
รถป้ายทะเบียนรถที่ไปหับน้าตาเนาะค่ะเนาะ
ค่ะแม่น
ค่ะ
บัดนี้มาแล้วเนาะ ก็ออกมาไกลเติบละสิมาฮอด พู้นละเกือบฮอดอัน มุกดาหารพี้ละก็ไกลเติบใกล้สิฮอดบ้านเรานี่ล่ะเนาะ
ค่ะ
ก็เลยเพิ่นอุดปะแลงอยากเข้าห้องน้ำก็เลยว่า จอดเซเว่นแหน่ก็เลยว่าเนาะ
ค่ะ
บัดนี้ก็เข้าห้องน้ำแล้วก็มาเข้าเซเว่น ผ่านหน้าเซเว่นบัดมีอันพ่อใหญ่เพิ่นเป็นพ่อใหญ่ขายลอตเตอรี่อยู่หน้าเซเว่นเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อัน เพิ่นก็เห็นอันหลายคนเนาะลงจากรถก็มีหลายคนมีป้าแลงป้าจัน มีตาพ่อน้องดีคือไปรับกันหลายคนนั่นนะ
ค่ะ
เพิ่นก็เลยถามว่า อันโอ้ยพากันมาแต่ไสล่ะหลายคนแท้คือเป็นตาม่วนแท้เพิ่นว่าเนาะ
ค่ะ
ก็ป้าแลงเพิ่นก็เลยว่าโอ้ยมาแต่อันทำบุญอยู่วัดพ่อใหญ่เพิ่นก็เลยว่าจั่งซี้นะ
ค่ะ
อันโอ้ยไปวัดอันได้เลขมาบ่ได้โชคได้ลาภมาบ่เพิ่นว่าเนาะ
อันพ่อใหญ่ถามบ่คะ
แม่นพ่อใหญ่ขายลอตเตอรี่เพิ่นถาม
อืม ค่ะ
ป้าแลงก็เลยว่าโอ้ยบ่ได้ดอกพ่อใหญ่ไปเฮ็ดบุญซื่อๆวัดเพิ่นบ่ได้บอกเลขเพิ่นให้แต่บุญป้าแลงก็เลยว่าแนวนี้เนาะ
อื ม ค่ะ
บัดนี้ก็เลยเห็นว่าขนมหลายเนาะ
ค่ะ
ก็เลยแบ่งให้พ่อใหญ่ขายลอตเตอรี่ ให้เพิ่นไปกินนำนั่นนะ
อืมค่ะ
ก็เลยเพิ่นก็ว่าโอ้ยคันซั้นก็ซื้ออันเอาเลขนำพ่อใหญ่นี่เพิ่นก็เลยว่า
ค่ะ
ตัวใดล่ะพ่อใหญ่แต่เลยว่าจั่งซี้นะ
น้องตาก็เลยถามพ่อใหญ่
แม่นตัวใดล่ะพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ก็เลยว่านี่เด้85กับ80นี่เพิ่นว่าเนาะ
อื ม
ก็เลยแนมหน้ากันกับป้าแลงบาดทีนี้ก็เลยแนมหน้ากัน
ค่ะ
ก็เลยว่าเอาอยู่บ่ป้าแลงก็เลยว่าเนาะ
85กับ80 เนาะค่ะเนาะ
แม่น แม่น
เลขที่พ่อใหญ่เพิ่นบอกให้น้าตาซื้อลอตเตอรี่นำเพิ่นค่ะ
แม่น
85กับ80จั่งใดต่อคะน้าตาบัด
แม่น บัดนี้ก็เลยก็คิดอยู่ เอาเลขเอาตัวใดล่ะเจ้าก็เลยถามเอื้อยเนาะเจ้ามักตัวใด
ค่ะ
อันป้าแรงก็เลยว่ามักตัวใดคะซั้น ตาก็เลยบอกว่า ตาก็มักอัน85แล้วตาว่า
อืม
ก็เลยว่าเอาคะซั้นก็เอาคนละใบเพิ่นเลยว่า
ค่ะ
ตานั่นเอา85ป้าแรงนั่นเอา 80 แม่นเอาผู้ละใบ
อืมเอาคนละใบ ป้าแรงเอา80น้าตาเอา85
แม่น แม่นค่ะ
ค่ะ
เอาผู้ละใบเพิ่นใหญ่แล้วก็ ขอบคุณหลายๆเด้อให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยเพิ่นก็ว่าเนาะ
อืมเพิ่นก็ให้พร
แม่นเพิ่นก็ให้พร
ค่ะ
ค่ะโชคๆมันหมานเพิ่นว่าเนาะก็สาธุรับเอาบาดนี้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วแต่ก็พากันเดินทางกลับมาฮอดเรือนฮอดซานเนาะค่ะพี่น้อง
ค่ะ
ค่ะ
หลังจากนั้นต่อล่ะคะ
ก็ อันน้าตาก็ฝันแล้วพออันนี้ก็ พอดีก็สะดุ้งตื่นค่ะพี่น้อง
สะดุ้งตื่นอืม
แม่นสะดุ้งตื่นมายามมื้อเช้า
ค่ะ
ก็ได้มาหุงหาอาหารเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
ค่ะ น้าตาเพิ่นก็เป็นคนที่ฝันยาวเนาะค่ะท่านผู้ชม น้าตาเป็นคนที่ เว้าง่ายๆซะก็คือน้าตาเพิ่นอยู่ในศีลในธรรม ปฏิบัติธรรมเนาะค่ะเนาะมักนั่งสมาธิก่อนนอนแล้วก็สวดมนต์ ทุกวันพระเนาะค่ะเนาะเพิ่นสิเฮ็ดจั่งซี้ประจำแล้วก็มักเข้าวัดทำบุญ แล้วก็ พี่สาวของเพิ่น พี่สาวหรือน้องสาวคะน้าตา
น้องสาว
น้องสาวเนาะค่ะเพิ่นก็บวชชีพราหมณ์อยู่วัดเนาะค่ะวัดที่
บวชชีเลยค่ะบวชชีเลย
บวชชีค่ะบวชชีอยู่วัดที่น้าตาเพิ่นเว้าถึงเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เลยฝันเกี่ยวแต่กับวัดเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นมักไปทำบุญอยู่วัดแห่งนี้เนาะค่ะเนาะ
แม่น
ค่ะนี่ก็เป็นความฝันของน้าตาเนาะค่ะเนาะในรอบนี้ค่ะในรอบวันที่16กันยายน2566เดี๋ยวโค้งสุดท้ายทางทีมงานก็สิมาตามน้าตาอีกรอบเนาะค่ะเนาะสรุปตัวเลขว่า ตัวเลขที่น้าตาให้มานี่สิมีการเคลื่อนไหวบ่ความฝันเพิ่นสิเปลี่ยนแปลงบ่เนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ น้าตามีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่ค่ะก็ถามมาเบิ่งโค้งสุดท้ายก็ได้ค่ะเพราะว่าเจ้าตาก็บ่ทันได้ซื้อเสี่ยงอยู่เนาะค่ะเดี๋ยวให้ซื้อเสี่ยงก่อนว่าจะฝันแนวใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
บ่าวทองพูนมีหยังบ่คะ
บ่มีครับบ่มีครับ
ค่ะ
ค่ะทางทีมงานก็ขอขอบคุณน้าตาหลายๆเด้อค่ะเด้อที่มาแบ่งปันตัวเลขความฝันให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ ครับผมขอบคุณครับขอบคุณอาจารย์ครับผมขอบคุณ
ค่ะก็มาสรุปตัวเลขความฝันของน้าตาเนาะค่ะเนาะ เลขทะเบียนรถค่ะ7589 7589เลข2โตวค่ะ85 85 80 80งวดวันที่16กันยายน2566ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมมักตัวใดชอบตัวใดก็เอาตัวนั้นเนาะค่ะเนาะลองตัดใส่กันเบิงเทื่อได้โชคใหญ่ได้รางวัลใหญ่กับน้าตาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยสุขูสุขคนเด้อค่ะเด้อค่ะ สุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้เฮ็ดคลิปดีๆมาให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ